พอมาวันแรกอะประทับใจซื้อเลยจองเลยก็มั่นใจว่าที่เนี่ยโอเค จะบอกว่าประทับใจมากน้อง service ดีมากคอยให้คำแนะนำอย่างแบบพาน้องมาดูอย่างเงี้ยน้องให้ความแนะนำดีมากค่ะ น้องเซลล์อ่ะก็ดูแลดีแล้วพอมาเดินดูก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเราแบบมาเข้ารับบริการที่นี่น่าจะดูแลได้ดีอะค่ะ ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วก็รู้ว่ามีศูนย์บริการพร้อมพอได้เดินดูเดินชมมีความรู้สึกมั่นใจ
ไม่รู้สึกว่าแบบเป็นเต็นท์รถแล้วเหมือนแบบมาซื้อกับแบบศูนย์ official เลย แต่ว่าราคาดีกว่า
<laughs> จริงๆดีทุกอย่างนะคะเพราะว่าเข้ามาเนี่ยก็คือประทับใจหมดทุกอย่างก็อยากจะบอกทุกคนว่าโอ้ที่นี่ดีมากค่ะคิดว่าทุกอย่างโอเค